สวัสดีครับ พบกับ Thai History อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ Thai History จะพาไปรู้จักเครื่องบินขับไล่แบบ ที ห้าสิบ ที เอส อินทรีทองของไทยกันนะครับ ว่ามีสมรรถนะมากน้อยเพียงใด ใช้ในภารกิจอะไร ไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ กองทัพอากาศได้ดำเนินโครงการจัดหาเครื่องบินฝึกขับไล่นักบินขั้นต้น ทดแทนเครื่องบินขับไล่ที่ฝึกแบบที่หนึ่ง หรือ แอล สามสิบเก้า แซด เอ เอ อาร์ ที ที่ใช้ในการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นของกองทัพอากาศ ซึ่งบรรจุประจำการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ทยอยปลดประจำการ เนื่องจากมีความพร้อมปฏิบัติการน้อยลง มีข้อขัดข้องด้านการส่งกำลังและการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเพิ่มขึ้น ไม่คุ้มค่าในการยืดอายุการใช้งาน และมีเทคโนโลยีที่ไม่ทันสมัย ไม่สามารถตอบสนองต่อการฝึกภารกิจเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของกองทัพอากาศต่อไปได้ กองทัพอากาศจึงจำเป็นต้องจัดหาเครื่องบินฝึกขับไล่ที่มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการที่ดีกว่า เพื่อให้สามารถฝึกนักบินให้มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีที่กองทัพอากาศมีอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตได้ จึงได้เลือกพิจารณาจัดหาเครื่องบินฝึกขับไล่นักบินขั้นต้น ที ห้าสิบ ที เอส ที่มีขีดความสามารถและมีเทคโนโลยีระบบการฝึกนักบินขับไล่ที่ทันสมัย และมีระบบ Embedded Tactical Training System ทำให้นักบินสามารถทำการฝึกบินได้อย่างเสมือนจริงและทุกสภาพอากาศ ก่อนให้นักบินขับไล่ของกองทัพอากาศมีขีดความสามารถและทักษะเพิ่มสูงขึ้น การใช้ระบบเทคโนโลยีให้กับนักบินที่ทำการฝึกซิมูเลเตอร์นี้ ก่อให้เกิดความคุ้มค่าและสามารถประหยัดงบประมาณในการฝึกนักบินให้กับกองทัพอากาศได้ นอกจากนี้เครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้นแบบ ที ห้าสิบ ที เอส สามารถปฏิบัติภารกิจครอบคลุมได้ทั้งการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้น และมีขีดความสามารถสูงใช้ปฏิบัติภารกิจการรบได้จริงอีกด้วย อีกทั้งยังตอบสนองต่อการปฏิบัติภารกิจเฉพาะหลักได้แก่การฝึกนักบินขับไล่โจมตีขั้นต้น และกิจเฉพาะรองได้แก่การโจมตีทางอากาศ และการค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบ โดยมีขีดความสามารถในการติดตั้งใช้งานระบบอาวุธ ติดตั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัย เพื่อสามารถรองรับระบบอาวุธที่มีระยะไกลเกินสายตา ทั้งนี้กองทัพอากาศได้พิจารณาจัดหาเครื่องบินแบบ ที ห้าสิบ ที เอส จำนวน สิบสอง เครื่อง โดยระยะที่หนึ่งจำนวน สี่ เครื่อง และระยะที่สองจำนวน แปด เครื่อง จากบริษัท Korea Aerospace Industries จากสาธารณรัฐเกาหลี โดยจัดทำเป็นโครงการผูกพัน โดยใช้งบประมาณเสริมสร้างกำลังของกองทัพอากาศที่ได้รับในแต่ละปีมาจัดทำโครงการ สำหรับระยะที่หนึ่งใช้ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้จัดหาเครื่องบินฝึกขับไล่ขั้นต้นแบบ ที ห้าสิบ ที เอส จำนวน สี่ เครื่อง พร้อมอะไหล่และอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็น โดยเครื่องบินฝึกขับไล่ขั้นต้นแบบ ที ห้าสิบ ที เอส สำหรับการพัฒนากำลังพลให้มีความพร้อม กองทัพอากาศได้ส่งนักบินจำนวน หก คน เข้ารับการฝึกเครื่องบินแบบ ที ห้าสิบ ที เอส ณ สาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งขณะนี้นักบินดังกล่าวได้สำเร็จหลักสูตรครูการบิน และนักบินลองเครื่องสำหรับเครื่องบินแบบ ที ห้าสิบ ที เอส เป็นที่เรียบร้อย โดยมีผลการฝึกอบรมอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม พร้อมปฏิบัติภารกิจกับเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอส ทันที เมื่อเครื่องบินได้รับการส่งมอบและบรรจุประจำการ ที ห้าสิบ เป็นอากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียง และเป็นอากาศยานโจมตีเบาของเกาหลีใต้ พัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมอากาศยานเกาหลี เค เอ ไอ ภายใต้ข้อตกลงร่วมมือกับบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินของสหรัฐอเมริกา เครื่องบิน ที ห้าสิบ ถือว่าเป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงลำแรกของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกหัดไม่กี่รุ่นในโลกที่มีความเร็วเหนือเสียง การพัฒนาเริ่มต้นในทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนกระทั่งสามารถขึ้นบินได้ครั้งแรกในปี สองพันสอง และเริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศเกาหลีใต้ในปี ส องพันห้า ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว ที ห้าสิบ มีโครงสร้างส่วนใหญ่คล้ายกับ F สิบหก ที่ประจำการในกองทัพเกาหลีใต้อีกด้วย คุณลักษณะพื้นฐานของเครื่องบินขับไล่ ที ห้าสิบ TH ใช้นักบินจำนวน สอง นาย มีความยาว สิบสามจุดหนึ่งสี่ เมตร ช่วงปีกยาว เก้าจุดสี่ห้า เมตร มีความสูง สี่จุดเก้าสี่ เมตร พื้นที่ปีก ยี่สิบสามจุดหกเก้า ตารางเมตร น้ำหนักบรรทุกเปล่า หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กิโลกรัม เครื่องบิน ที ห้าสิบ TH ใช้เครื่องยนต์แบบ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ Afterburning Turbofan แรงขับแห้งอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด กิโลนิวตัน แรงขับเผาไหม้ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลนิวตัน สมรรถนะของ ที ห้าสิบ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า มัค พิสัยปฏิบัติการ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร เพดานบิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ เมตร อัตราการไต่เพดานบิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เมตรต่อนาที ประเทศผู้ใช้งานเครื่องบินขับไล่แบบ ที ห้าสิบ TH อินโดนีเซีย กองทัพอินโดนีเซียประจำการ ที ห้าสิบ ไอ จำนวน สิบหก ลำ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ประเทศอิรัก กองทัพอากาศอิรัก ลงนามจัดซื้อเครื่องบินฝึกหัด ที ห้าสิบ ไอ คิว จำนวน ยี่สิบสี่ ลำ เริ่มการส่งมอบในเมษายน ปี สองพันสิบหก ประเทศมาเลเซีย กองทัพอากาศมาเลเซีย สิบแปด เครื่อง เอฟ เอ ห้าสิบ เอ็ม บล็อก ยี่สิบ เกาหลีใต้ กองทัพอากาศสาธารณรัฐเกาหลี ประจำการ ที ห้าสิบ จำนวน สี่สิบเก้า ลำ ที ห้าสิบ บี เก้า ลำ ที เอ ห้าสิบ ยี่สิบสอง ลำ เอฟ เอ ห้าสิบ ยี่สิบ ลำ ฟิลิปปินส์ กองทัพอากาศฟิลิปปินส์ ลงนามจัดซื้อเครื่องบินรบ เอฟ เอ ห้าสิบ พี เอช จำนวน สิบสอง ลำ โปแลนด์ กองทัพอากาศโปแลนด์ ซื้อ เอฟ เอ ห้าสิบ จี เอฟ บล็อก สิบ จำนวน สิบสอง เครื่อง และ เอฟ เอ ห้าสิบ พี แอล บล็อก ยี่สิบ จำนวน สามสิบหก เครื่อง และสุดท้ายประเทศไทย กองทัพอากาศไทยลงนามจัดซื้อเครื่องบินฝึกหัด ที ห้าสิบ TH จำนวน สิบสี่ ลำ